จุดไฟไหม้สวนตัวเองและลามไปไหม้สวนของคนอื่น แบบนี้ถือว่าเป็นความผิดอะไรครับอาจารย์ มีคุณพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับ เป็นคดีอาญาครับ เป็นโทษคดีอาญานะครับ มาตราที่ สองร้อยสิบเจ็ด ผู้ใด วางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น ต้องระวางโทษจำคุก หก เดือนถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ผมขอแนะนำว่าถ้ามันไปไหม้สวนเขาแล้วนะครับ ให้เราไปยินยอมดีกว่านะครับ พูดคุยกันเคลียร์กันนะครับ อย่าได้ขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ ถ้าขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วนะครับ มันจะยากนะครับ ก็ถามเขาว่าเขาจะเอาต้นละเท่าไหร่นะครับ ยอมยอมกันนะครับ ช่วงนี้ปีนี้แล้งจัดแล้วก็แดดร้อนมากนะครับทำให้ไฟเนี่ยไหม้ได้เร็วลุกลามได้เร็วนะครับ ใครที่ก่อไฟอะไรก็ดับให้ดีมอดให้ดีนะครับ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ มื้ออื่นก็คงเป็นวันจันทร์คิดฮอดเสมอคิดฮอดเสมอในตอนที่เฮานั้นมีกันคิดฮอดอีหลีจนลง